สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับอัปเดตข่าวสารบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนกันต่อครับการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ปี 2568 เกิดขึ้นแน่นอนนะครับเนื่องจากว่ารัฐบาลจะต้องมีการทบทวนสิทธิ์ทุก2ปีครับเพื่อที่จะตรวจสอบว่าใครที่คุณสมบัติณเวลานี้เนี่ยนะครับ จะต้องหลุดจากคุณสมบัติการได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วก็ใครที่มีคุณสมบัติที่ควรจะได้รับณเวลานี้และอีกอย่างหนึ่งก็คือก็จะมีผู้เสียชีวิตต้องมีการคัดออกด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับทั้งรายเก่าแล้วก็รายใหม่จะต้องมีการลงทะเบียนเพื่อที่จะรับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี 2568 นั่นเองซึ่งนะครับก็จะมีเกณฑ์การพิจารณาก็คาดว่าน่าจะใช้เป็นเกณฑ์เดิมรายละเอียดดังนี้ครับ เมื่อวันที่ 7 ตุลาคม 2567 ที่ผ่านมาครับผู้สื่อข่าวรายงานว่าในช่วงต้นปี 2568 ประมาณเดือนมีนาคมย้ำนะครับปี 2568 ประมาณเดือนมีนาคม กระทรวงการคลังนะครับได้วางแผนเอาไว้ว่าจะเปิดให้ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ปี 2568 นะครับซึ่งขณะนี้เนี่ย กำลังเข้าที่จะครบ 2 ปีแล้วนะครับโดยหลังจากรอบล่าสุดที่เปิดลงทะเบียนปลายปี 2565 เมื่อวันที่ 5 กันยายนถึง 31 ตุลาคมเพื่อเป็นการทบทวนคุณสมบัติของผู้มีสิทธิ์เข้าร่วมโครงการใหม่โดยวางแผนไว้ว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะทบทวนผู้มีสิทธิ์กันใหม่ทุกๆ 2 ปี ซึ่งนะครับ ในส่วนของรายละเอียดเกณฑ์คุณสมบัตินะครับคุณผู้ชม สำหรับคุณสมบัติเนี่ย ก็คาดว่าน่าจะใช้เป็นเกณฑ์เดิมดังนี้นะครับก็คือข้อ 1 ลงทะเบียนรายบุคคลแล้วก็ตรวจสอบคุณสมบัติเป็นรายบุคคลแล้วก็ครอบครัว ข้อ 2 ต้องเป็นบุคคลสัญชาติไทยข้อ 3 อายุ 18 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปข้อ 4 มีรายได้คนละไม่เกิน 100,000 บาทต่อปีภายในครอบครัวมีรายได้เฉลี่ยไม่เกิน 100,000 บาทต่อคนต่อปี ข้อ 5 ครับทรัพย์สินทางการเงินได้แก่เงินฝากธนบัตร พันธบัตรนะครับตราสารหนี้ต่างๆต้องไม่เกิน 100,000 บาทต่อคนครอบครัวไม่เกิน 100,000 บาทต่อคนต่อปีเช่นเดียวกัน แล้วก็ข้อ 6 ต้องไม่มีกรรมสิทธิ์ในอสังหาริมทรัพย์หรือที่ดิน เกินจากเกณฑ์ที่กระทรวงการคลังกำหนด ข้อ 7 ไม่มีบัตรเครดิต ข้อ 8 ไม่มีวงเงินกู้บ้านตั้งแต่ 1.5 ล้านบาทขึ้นไปข้อ 9 วงเงินกู้ซื้อรถตั้งแต่ 1 ล้านบาทขึ้นไปข้อ 10 ต้องไม่เป็นภิกษุสามเณรผู้ต้องขังบุคคลที่อยู่ในสถานสงเคราะห์ข้าราชการพนักงานราชการผู้รับบำเหน็จรายเดือนผู้รับบำนาญข้าราชการการเมืองรวมถึงสสแล้วก็สวด้วย นี่เป็นเกณฑ์คุณสมบัตินะครับที่เป็นเกณฑ์เบื้องต้นแล้วก็ เป็นเกณฑ์ที่ใช้กันในการลงทะเบียนที่ผ่านมาก็คาดว่าน่าจะใช้เป็นเกณฑ์เดิมนะคุณผู้ชมแต่ทั้งนี้อะไรก็เปลี่ยนแปลงได้นะครับแต่ว่าเรายึดเกณฑ์เดิมไว้ก่อนถ้าเกิดว่ามีอะไรเพิ่มเติมนะครับในส่วนของเกณฑ์เนี่ยแอดมินจะอัปเดตให้ชม ได้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะทีนี้ในเรื่องของสิทธิสวัสดิการนะครับในสิทธิ์ของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนปี 2568 จะเป็นอย่างไรก็ในเรื่องนี้ก็คาดว่าน่าจะเป็นสิทธิ์เดิมนะครับหรืออาจจะมีในส่วนของการเพิ่มเติมสิทธิ์หรือไม่อย่างไรเนี่ยก็รอทางด้านรัฐบาลนะครับซึ่งรัฐบาลของทางด้านนางสาวแพทองธารเนี่ยนะครับก็มารอดูกันว่าเขาจะมีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของเพิ่มสิทธิ์เพิ่มเงินหรือว่ามีในส่วนของเพิ่มเติมเปลี่ยนแปลงอะไรหรือไม่อย่างไรก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีข้อมูลอัปเดตแอดมินจะอัปเดตให้รับชมนะครับแต่ทั้งนี้เนี่ยก็คือเราก็ทราบกันก่อนว่าในส่วนของการ จ่ายเงินสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนเนี่ยก็ยังใช้เกณฑ์เดิมอยู่เกณฑ์เดิมก็คือ วงเงินค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค300บาทต่อคนต่อเดือนวงเงินค่าเดินทางผ่านระบบขนส่งสาธารณะ750บาทต่อคนต่อเดือนวงเงินส่วนลดแก๊สหุงต้ม80บาทต่อคนต่อ3เดือนมาตรการบรรเทาภาระในส่วนของค่าน้ำประปา100บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนค่าไฟฟ้า315บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนนะครับแล้วก็เบื้องต้นเนี่ยก็จะใช้งบประมาณ 4,800 ล้านบาทต่อเดือนนะครับเราประมาณ 50,000 ล้านบาทต่อปีนั่นเองอันนี้ก็เป็นรายละเอียดครับคุณผู้ชมแล้วก็ในส่วนของการแจกเงินในลักษณะที่เป็นช่วงพิเศษหรือว่าเป็นช่วงกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างเช่นการแจกเงินดิจิตอล 10,000 บาทที่มีการแจกเป็นเงินสดให้กับกลุ่มเปราะบางกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็ถ้าเกิดว่ามีอะไรเพิ่มเติมนะครับในส่วนของสิทธิประโยชน์หรือว่ามาตรการจากภาครัฐเนี่ยก็จะมีเพิ่มเติมมาแบบนี้หรือในส่วนของการแจกเงินนะครับกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนเนี่ยถ้าสมมุติว่ามีการอัปเดตหรือเปลี่ยนแปลงสิทธิ์บางอย่างขึ้นมาเป็นแบบใหม่อย่างเงี้ยนะครับถ้ามันเป็นอย่างนั้นเดี๋ยวแอดมินจะอัปเดตแจ้งข่าวให้รับทราบกันต่อไปในเรื่องนี้ถ้าไม่มีก็ใช้เกณฑ์เดิมปกตินั่นเองนะคุณผู้ชมทีนี้นะครับสำหรับเดือนตุลาคม 2567 วันที่ 1 ก็โอนเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไปแล้วนะครับทีนี้เหลือวันที่ 18 นะวันที่ 18 เนี่ยจะเป็นกลุ่มของผู้พิการที่ได้รับเงิน200 บาทต่อ คนต่อเดือนเป็นเงินสดนะครับก็รอรับการโอนเงินได้เลยนะก็ยังได้ปกตินะครับ แล้วก็อีกเรื่องนึงครับคุณผู้ชมก็คือรอบการโอนเงินซ้ำให้กับกลุ่มเปราะบางนะครับก็ประกอบไปด้วยผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วก็กลุ่มของผู้พิการนะที่ยังไม่ได้รับการแจกเงินสด 10,000 บาทจากภาครัฐนะครับก็อาจจะติดปัญหาในเรื่องของการยังไม่ผูกพร้อมเพย์นะครับยืนยันตัวตนไม่ผ่านหรืออะไรยังไงก็แล้วแต่หรือว่าดำเนินการแก้ไขปัญหาเรียบร้อยแล้วนะครับที่ผ่านมาก็จะมีรอบการโอนเงินซ้ำนะครับในเดือนตุลาคมเนี่ย เลขบัตรประจำตัวประชาชนตัวสุดท้ายนะครับ ที่เป็นเลข 0 1 2 3 ย้ำนะครับเลขบัตรประชาชนตัวสุดท้ายเลข 0 1 2 3 จะโอนเงินให้ในช่วงของวันที่ 21 ตุลาคม 67 นะครับทั้งผู้พิการแล้วก็ผู้ ที่ได้รับสิทธิบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับเลขบัตรประจำตัวประชาชนตามนี้เลยนะครับก็คือที่เราไปจัดการปัญหาเรียบร้อยแล้วรอบโอนซ้ำเนี่ยเป็นอย่างนี้ทีนี้ กับอีกกลุ่มหนึ่งนะครับผู้ที่มีเลขบัตรประจำตัวประชาชนลงท้ายด้วยหมายเลข 4 5 6 7 8 9 นะครับรอบการโอนเงินซ้ำเนี่ยวันที่ 22 ตุลาคม 67 ลงท้ายเลขบัตรประจำตัวประชาชน 4 5 6 7 8 9 รอบการโอนเงินซ้ำ 22 ตุลาคม 67 นะครับก็รอรับการโอนเงินทั้งผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกลุ่มตกหล่นนะครับแล้วก็ผู้พิการกลุ่มตกหล่นด้วยที่ผ่านมายังไม่ได้รับเงินติดปัญหาบางคนเนี่ยไม่ผูกพร้อมเพย์บางคนก็ยืนยันตนไม่ผ่านนะบางคนเนี่ยบัญชีปิดอย่างเงี้ยนะครับดำเนินการแก้ไขเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วก็รอรับการโอนเงินดิวรอบการโอนเงินซ้ำตามนี้ได้เลยครับ
ส่วนกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนะคุณผู้ชมรอติดตามข่าวสารจากภาครัฐนะซึ่งตอนนี้เนี่ยน่าจะมีการประชุมหารือกันในเร็วๆนี้แหละนะครับเพราะว่าจะต้องมีการกำหนดจุดที่ลงทะเบียนแล้วก็รายละเอียดอื่นๆด้วยเดี๋ยวแอดมินจะตามให้นะครับก็คิดว่าเร็วๆนี้จะมีการเปิดลงทะเบียนให้กับกลุ่มที่ ไม่มีสมาร์ทโฟนสำหรับเงินดิจิตอล 10,000 บาทนะครับ
นี่คือรายละเอียดทั้งหมดครับคุณผู้ชมก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับมีอะไรที่อยากจะสอบถามเม้นสอบถามใต้คลิปได้ครับเราพบกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้แล้วท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ รวมถึงการแจกเงินดิจิตอลเฟสที่2ด้วยและก็รายละเอียดอื่นๆด้วยครับสวัสดีครับ